สวัสดีครับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์อีกครั้งนะครับในเดือนธันวาก็เป็นเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะครับอาจารย์ก็ Happy New Year นะครับขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยนะครับพบแต่เรื่องดีๆเจอแต่คนที่ดีๆแล้วกันนะครับก่อนที่จะไปกันอาจารย์ยักษ์มีข่าวประชาสัมพันธ์สักเล็กน้อยครับสำหรับใครที่รอเรียนสดนะครับก็คือเรียนได้เจออาจารย์ยักษ์ตัวเป็นๆนะครับอาจารย์จะเปิดสอนที่บ้านอาจารย์ยักษ์เองนะครับจะเปิดสอนในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม หกหก นะครับเป็นวันอาทิตย์สามารถจอดรถหน้าบ้านได้นะครับก็นะครับใครที่รอเรียนสดกับอาจารย์ยักษ์ก็มาเรียนได้แล้วนะครับอาจารย์เปิดสอนเรียบร้อยแล้วนะครับและถ้าใครอยากจะเรียนออนไลน์นะครับก็จะมีให้เรียนในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมเช่นเดียวกันหรือถ้าใครอยากจะดูดวงปีหน้าว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะมีเรื่องดีจะมีเรื่องไม่ดีอะไรนะครับก็ช่องทางเดียวเลยครับที่ ไลน์ ไอ ดี โหราพญายักษ์ติดต่อกับคุณอ้อมได้เลยครับอ่ะเรามาที่ด้านจิตใจกันครับในเดือนนี้นะครับดาวมฤตยูจะย้ายนะครับจากราศีพฤษภย้ายกลับมาที่นะครับราศีเมษในช่วงวันที่หนึ่งมกราเรียกว่าเปิดหัวมาวันที่หนึ่งมกราคมมฤตยูย้ายราศีและและมันเป็นสูญญพาหะเพราะฉะนั้นนะครับท่านก็จะมีไอเดียความคิดอะไรประหลาดแปลกๆในการหาเงินหาทองแต่อาจารย์มองว่ามฤตยูเนี่ยมันเป็นดาวอาเพศมองว่าไอเดียที่ท่านคิดนั้นมันยังไม่ไปตลอดรอดฝั่งเพราะฉะนั้นอาจารย์อยากให้เก็บความคิดตรงนี้ไว้ก่อนยังไม่ใช่ช่วงที่ดีที่จะเอาความคิดท่านมาใช้ได้จริงนะครับรอให้มันถึงวันที่สิบหกมกราให้มฤตยูนั้นกลับมาเดินเป็นปกติก่อนนะครับค่อยขัดเกลาความคิดแล้วลองปฏิบัติใช้ตรงนั้นนะส่วนด้านจิตใจปรากฏว่าดาวประจำตัวนะครับเป็นดาวพฤหัสพี่เก๋าของอาจารย์ยักษ์นั้นนะครับพอมาถึงวันที่สี่ ดาวพฤหัสที่ถอยหลังก็กลับมาเดินเป็นปกติเป็นเกษตรด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นช่วงที่นะครับความคิดความอ่านนั้นดีมากๆเลยคำว่าดีมากๆหมายถึงว่านะครับไม่เชื่อคำลวงไม่เจอใครหลอกทำอะไรตัดสินใจด้วยตัวเองแล้วก็ไม่ไปเอาความคิดหรือคำพูดคนอื่นเก็บมาคิดด้วยว่าเรียกว่ามีความเป็นตัวของตัวเองสุดๆแต่ด้วยความที่มันยังติดพิษนาคอยู่นะครับเพราะฉะนั้นบทจะดีดีใจหายครับแต่เวลาโมโหก็บ้านบึ้มบ้านแตกเหมือนกันในช่วง ดังกล่าวเรียกว่าด้านจิตใจนั้นดีมากๆเลยและดาวพุธนะครับที่โคจรเข้ามาอยู่ในเรือนพฤหัสก็ย่อมส่งกระแสถึงท่านเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นท่านก็จะมีความคิดอยากจะศึกษาหาความรู้อะไรใหม่ๆหรืออยากจะใช้นะครับบ้านของท่านหรือทำธุรกิจร่วมกับครอบครัวหรือคนรักด้วยและอีกมุมหนึ่งหลังจากวันที่ เก้าวันที่แปดธันวาคมดาวศุกร์นะครับย้ายเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีเพื่อนไปมาหาสู่กันเยอะพอสมควรในช่วงนี้อาจจะชวนท่านไปปาร์ตี้ไปอะไรต่างๆนะครับก็จะมีเข้ามาด้วยความที่ท่านนั้นดาวจิตใจดีแล้วนะครับมีโฟกัสในการตัดสินใจแล้วเพราะฉะนั้นช่วงนี้การตัดสินใจอะไรก็มักจะถูกต้องแล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเองไม่ไปอิงคำพูดไม่ไปเจอคำลวงอะไรต่างๆครับรวมไปถึงนะครับในช่วงนั้นหลังจากวันที่สิบหกไปดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวอริโคจรเข้ามาด้วยมันทำให้ช่วงนี้ท่านอาจจะหงุดหงิดง่ายโมโหง่ายนิดนึงก็อยากให้ระวังในส่วนของตรงนี้ด้วยดูแล้วนอกนั้นไม่น่าจะมีมาทำอะไรได้ต่อให้มีป้าข้างบ้านมายืนด่าท่านอยู่หน้าบ้านก็ไม่ได้ทำให้ท่านเครียดหรือวิตกกังวลในช่วงนี้ครับเพราะดาวพฤหัสนั้นกลับมาเดินดีแล้วก็เดินเร็วด้วยสิ่งที่จะต้องระวังกลายเป็นว่าท่านทำอะไรมันจะคิดปุ๊บทำปั๊บรวดเร็วไปเสียทุกเรื่องเพราะนั้นการตัดสินใจอะไรเนี่ยนะครับระวังด้วยว่าตัดสินใจเร็วเกินไปมันจะไม่ค่อยรอบคอบในช่วงนี้นั่นเองครับทีนี้เราก็มาดูในเรื่องการเงินกันดีกว่านะครับช่วงนี้สนับสนุนโดย Emerge ครับ Emerge เป็นบริษัทผลิตเครื่องสำอางครบวงจรนะครับตั้งแต่ให้คำปรึกษาจดทะเบียนการค้าออกแบบผลิตภัณฑ์วางแผนการตลาดหรือการทำแพ็กเกจอะไรต่างๆนะครับมีปัญหาอะไรโทรปรึกษาสอบถามกับ Emerge ได้ครับและตัว Emerge เองนะครับถ้าใครอยากจะย้ายการผลิตมาให้ Emerge ผลิต Emerge ก็สามารถทำได้และ Emerge ก็มีทั้งนักวิทยาศาสตร์นักวิชาการสามารถต่อยอด product ที่ท่านมีอยู่ได้นะครับเรียกว่าจะพัฒนาให้มันหอมกว่านี้ให้มันอยู่ทนนานกว่านี้ Emerge ก็ทำให้ท่านได้ครับลองโทรไปสอบถามพูดคุยดูครับเบอร์โทรศูนย์ แปด หนึ่งก็ขอโทษ ศูนย์ หก สาม หก หก สี่ สอง ห้า สี่ ห้า อีกครั้งนะครับ ศูนย์ หก สาม หก หก สี่ สอง ห้า สี่ ห้า ครับอ่ะทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องการเงินกันนะครับบอกเลยครับเป็นช่วง ไม่ดีสำหรับคนลัคนาราศี มีนอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกี่ยวกับเรื่องเงินครับ ประการที่หนึ่ง ดาวอังคารครับโคจรถอยหลัง ประการที่สองมนุษยูก็มาให้โทษอยู่ในเรือนภพการเงินด้วยเพราะฉะนั้นหนึ่งครับท่านจะเสียเงินกับเรื่องไม่เป็นเรื่องกับเรื่องไม่ใช่เรื่องครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ท่านจะจ่ายเงินง่ายครับและการจ่ายเงินของท่านดูแล้วมันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเองด้วยเพราะดาวการเงินเป็นประ แต่มันมีข้อดีอยู่นิดเดียวนิดแบบเสียงสูงเลยนะก็คือว่า ตัวดาวอังคารเองนั้นมันได้ราชาโชคเพราะฉะนั้นมันก็ยังพอหาได้และมันก็เป็นเกษตรสลับเรือนอยู่เพราะฉะนั้นใครที่ขายของอยู่ก็จะมีลูกค้าประจำเข้ามาตลอดหรือใครที่ทำอะไรอยู่ก็จะมีรายได้เข้ามาประจำอยู่แต่มันอาจจะอะไรครับเหนื่อยหนักยากมากกว่าเดิมหรือเต็มไปด้วยความล่าช้าเรียกว่าหาได้ไหมหาได้แต่อาจจะไม่ตามเป้าหรือกว่าจะได้เนี่ยเหนื่อยยากเย็นแสนเข็ญนะครับหลังจากนั้นดาวศุกร์ก็จะไม่ได้ช่วยเท่าไหร่แล้วเพราะจะอยู่เป็นเกษตรสลับเรือนจนถึงแค่วันที่แปดธันวาคมเพราะฉะนั้นเรื่องการเงินการทองนั้นนะครับดูแล้วจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะมีดีอยู่อย่างหนึ่งครับพี่ปะเก๋าของอาจารย์ยักษ์คือ ดาวเสาร์ครับซึ่งเป็นดาวลาภะมันกลับมาเดินเป็นปกติเพราะฉะนั้นนะครับท่านจะมีความเฮงเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับก็คือจะมีเรื่องได้เงินได้ทองเข้ามาแบบงงๆแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันอาจจะเป็นกรรมดีที่ท่านไปทำบุญกฐินแล้วก็ส่งผลให้ท่านอะไรครับหาเงินหาทองได้ดีในช่วงนี้กลายเป็นอย่างนั้นไปเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็มองว่า นะครับเรื่องเงินนั้นนะครับจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องรายได้หลักเช่นท่านขายก๋วยเตี๋ยวอยู่อาจจะขายก๋วยเตี๋ยวได้ไม่ดีเท่าที่ควรแต่กลายเป็นว่าอาจจะถูกหวยแทนได้รับกรมธรรม์ได้เงินกลับมาก้อนหนึ่งในช่วงนี้หรือว่าได้เงินแบบงงๆจากเรื่องอื่นเช่นอาจจะมีคนมากินก๋วยเตี๋ยวท่านแล้วมาขอซื้อสูตรก๋วยเตี๋ยวท่านอะไรลักษณะก็คือได้เงินอะไรก็ได้เงินมาจากที่ไม่ใช่รายได้ประจำหรือไม่ใช่รายได้ที่ท่านคิดไว้นั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับไอ้เสากับราหูที่มาอยู่มุมนี้ก็จะทำให้ท่านมีเงินมีทองแบบงงๆแต่ไอ้มนุษย์ยูกับอังคารที่ถอยหลังเนี่ยมันทำให้รายได้หลักของท่านมันดูล่าช้าก็เรียกว่าต้องเอาก้อนนั้นมาโปะก้อนนี้สรุปรวมง่ายๆก็คือหาได้ใช้หมดเหมือนเดิมถามว่าอังคารจะกลับมาเดินเป็นปกติเมื่อไหร่ก็ตอบแบบสบายใจเลยครับถ้าท่านผ่านเดือนธันวามาได้นะ ดาวอังคารจะกลับมาเดินเป็นปกติในช่วงวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ก็ทนอีกแค่เดือนครึ่งเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้อังคารนั้นก็จะเล็งกับอาทิตย์ อาทิตย์นั้นนะครับเป็นดาวอริ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็จะมีคนมองว่าท่านมีตังหาเงินเก่งแล้วก็อะไรครับ โทรมายืมเงินด้วยแล้วก็จะเป็นหนี้ศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ให้ใครยืมเงินก็การันตีว่าคงไม่ได้คืนหรือได้คืนยากนั่นเองตามที่อังคารถอยหลังแล้วก็อาทิตย์อังคารซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูกันจะเลิกเล็งกันในช่วงวันที่ สิบหก ธันวาคมเป็นต้นไป ซึ่งมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งคือหลังจากวันที่ สิบหก แล้วอังคารนั้นจะเข้าตรียางที่เป็นตรียางสุภเคราะห์และเสวยภูมิปาโลเลิก เพราะฉะนั้นการให้โทษของอังคารตั้งแต่ช่วงที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบห้านั้นก็จะเบาลง เรียกว่าหาได้ใช้หมดแต่ไม่เหนื่อยเท่าในช่วงแรกนะครับ ดูแล้วเป็นเรื่องที่ต้องโฟกัสนิดหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ดาวอังคารที่ถอยหลังแต่พฤหัสกลับมาเดินดีนะครับ เขาเรียกว่าลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตน ช่วงนี้ขยันมากได้มากเหมือนเดิมครับ แต่อุปสรรคเยอะอย่างที่กล่าวมาครับ และดาวพุธเองก็จะเริ่มโคจรถอยหลังในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเรื่องงานจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ช่วงนี้สนับสนุนโดยร้าน Sweet Sister ครับ เป็นร้านขายของออนไลน์ครับ ขายทั้งอุปกรณ์ทำเบเกอรี่และวัตถุดิบทำเบเกอรี่ ขายทั้งปลีก ขายทั้งส่ง อยากจะซื้อหรืออยากจะทำเบเกอรี่เป็นของขวัญปีใหม่ใครก็ลอง add ไลน์หรือโทรหาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า หก สี่ สาม หก สาม สอง เก้า เป็นทั้งเบอร์โทรและก็เบอร์ไลน์ในอันเดียวกันครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องการงานกันนะครับ อาจารย์มองว่าเรื่องงานนะครับ ในเดือนนี้ถ้าไม่ย้ายงานจะดีที่สุด เพราะดาวการเงินหรือผลตอบแทนนั้นโคจรถอยหลัง แสดงว่าได้ไปอาจจะได้ช้านะครับ ขอลดเงินเดือนไม่ปรับผ่านโปรให้หรือว่าย้ายไปแล้วเขาบอกเขาจะปรับให้ตอนแรกไป สามหมื่น บอกว่าครบ สาม เดือนแล้วจะปรับให้เป็น ห้าหมื่น พอเอาจริงๆเหลือ สามหมื่น หรือได้แค่ สี่หมื่น ขึ้นมาหมื่นหนึ่งอีก สองหมื่น ไม่ได้อะไรลักษณะนั้น เพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องบอกเลยมีอะไรทำไปนะครับ อย่าย้ายงานดีที่สุดนะครับ เพราะดาวการเงินดูแล้วไม่อำนวยต่อการย้ายงานในช่วงนี้ ส่วนใครที่ตกงานอยู่นะครับ ดาวการงานและดาวลาภะ ดาวทั้งสองดวงนั้นกลับมาเดินเป็นปกติแล้ว ดาวเสาร์กลับมาเดินในวันที่ ส สิบสอง ตุลาคมและดาวพฤหัสกลับมาเดินในวันที่สี่นะครับธันวาคมเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าถ้าใครตกงานอยู่มีเกณฑ์จะได้งานค่อนข้างสูงหรือถ้าใครหางานอยู่นะครับการงานจะเข้ามาแบบส่งไปปุ๊บสองวันเรียกสัมภาษณ์เลยอะไรลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นมันจะเป็นแบบรวดเร็วนะครับตามดาวพฤหัสที่กลับมาเดินค่อนข้างเร็วเพราะฉะนั้นอาจารย์บอกเลยงานช่วงนี้ถ้าสัมภาษณ์แล้วเขารับเขารับเลยแต่ถ้าสัมภาษณ์แล้วเขาบอกกลับบ้านไปก่อนการันตีว่าไม่ได้นะครับเพราะดาวมันเดินเร็วมันจะต้องมีการแบบคุยปุ๊บได้ปั๊บอะไรลักษณะนั้นนะครับทีนี้ ช่วงแรกมันมีดาวพุธครับโคจรเข้ามาอยู่ในภพการงานเพราะฉะนั้นงานในช่วงนี้ก็จะมีงานเกี่ยวกับด้านการสอนการศึกษาอสังหาริมทรัพย์หรือเป็นงานตัวแทนนายหน้าและก็งานเกี่ยวกับเรื่องเอกสารจะมีเข้ามาในช่วง นะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมไปเลยครับหลังจากนั้นวันที่แปดครับดาวศุกร์ย้ายราศีนะครับดาวศุกร์เป็นทั้งดาวสัจฉะแล้วก็เป็นทั้งดาวมรณะเพราะฉะนั้นงานการแก้ไขปัญหางานที่ปรึกษางานเป็นตัวแทนนายหน้าก็จะมีเข้ามาในช่วงนั้นและงานราชการถ้าใครรออยู่อาจารย์มองว่าน่าจะมีหลังจากวันที่สิบหกธันวาคมเป็นต้นไปนะครับดูแล้วงานต่างๆนั้นเข้ามาค่อนข้างเยอะจะให้พี่ปะเก๋าได้เลือกค่อนข้างดีแต่ถ้าเผลอที่จะต้องอะไรครับย้ายงานเปลี่ยนงานหรือมีสัมภาษณ์งานอาจารย์ว่าควรจะพูดคุยกันในช่วงตั้งแต่วันที่สิบห้าธันวาคมจนถึงแค่วันที่ยี่สิบธันวาเท่านั้นครับเพราะเลยไปกว่านั้นเขาจะหยุดปีใหม่อะไม่ใช่เลยไปกว่านั้นดาวพุธจะถอยหลังเพราะฉะนั้นคำพูดมันจะไม่เป็นคำพูดสัญญามันจะไม่เป็นสัญญาหรือมันจะมีเรื่องติดขัดเกี่ยวกับเรื่องเอกสารหรือการนัดพูดคุยเพราะนั้นช่วงที่ดีที่สุดก็จะกลายเป็นว่าช่วงวันที่สิบห้าให้ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวการเงินเสวยภูมิปาโลฤกษ์และเสวยตรียางที่ดีในช่วงนั้นแล้วก็หลังจากนั้นให้ดาวพุธนั้นเสวยมหัทโนฤกษ์แล้วก็ไม่ได้โคจรถอยหลังก็จะเป็นช่วงที่ดีที่สุดคือสิบห้าจนถึงวันที่ยี่สิบธันวาคมนี่ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องงานนะครับแต่ถ้ามองตามนี้ลูกค้านะครับในช่วงเดือนนี้อาจจะต้องเป็นลูกค้าที่ต้องไปแย่งชาวบ้านเขามานะครับเพราะดาวลูกค้าช่วงนี้มันโคจรได้ตำแหน่งประเนาะแล้วก็ถ้าการรับลูกน้องนะครับอาจารย์ว่ารอเดือนหน้าดีกว่าทั้งอังคารแล้วก็มนุษย์ยูถอยหลังการขยายกิจการยังไม่ควรทำในช่วงนี้นะครับรอมกราดีกว่าช่วงนี้เก็บเงินเก็บทองหาเงินได้เตรียมไปเที่ยวดีกว่านะครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดสำหรับเรื่องงาน ทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพกันดีกว่านะครับช่วงนี้สนับสนุนโดยแอนฟาร์มครับแอนฟาร์มเป็นสวนสัตว์ขนาดเล็กนะครับเป็นที่พัก นะครับเป็นรีสอร์ทนะครับและก็เป็นคาเฟ่พร้อมทั้งเป็นร้านอาหารด้วยตอนนี้นะครับสัตว์ตัวใหม่ของแอนฟาร์มครับเป็นหงส์ขาวคู่ใหม่มาเลยนะครับสวยงามมากๆหรือใครจะมาดูแพะดูแกะดูกระต่ายดูจิงโจ้เผือกก็ยังมีให้ชมเหมือนเดิมนะครับแล้วก็นะครับค่าใช้จ่ายไม่แพงใครจะไปรับลมหนาวนะครับขึ้นเหนือแวะพักนอนลำปางสักคืนหนึ่งนะครับเข้าไปที่ Facebook นะครับพิมพ์ว่าแอนฟาร์มลำปางเจอแน่นอนครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หก สอง ห้า สาม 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 ครับอ่ะทีนี้ เรามาดูเรื่องสุขภาพกันปรากฏว่าในช่วงนี้ ราหูอังคารมนุษยูนะครับโคจรถึงกันเพราะฉะนั้นอาจารย์ไม่ได้มองเรื่องสุขภาพอาจารย์มองเรื่องทรัพย์สินสูญหายเสียหายหรือเจ๊งหรือพังช่วงนี้จะต้องระวังเรื่องฟืนไฟความร้อนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เครื่องจักรทำงานขัดข้องในช่วงดังกล่าวเป็นพิเศษเพราะนั้นท่านจะเสียตังก็จะเกี่ยวกับเรื่องการซ่อมบำรุงช่วงนี้แหละนะครับและดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวมรณะช่วงนี้โคจรเป็นประพอมันเป็นประในช่วงนี้อาจารย์มองว่าถ้าท่านจะเจ็บตัวก็คือจะเจ็บจากเรื่องการหาเรื่องใส่ตัวเช่นเพื่อนต่อยกันท่านไปห้ามปรากฏว่าไอ้นั่นอะต่อยแล้วไม่โดนกันพอท่านไปห้ามโดนลูกหลงนะครับโดนเขาต่อยเข้าฟรีๆอะไรลักษณะนั้นแล้วก็อังคารกับศุกร์ที่เล็งกันแบบนี้ให้ระวังความซุ่มซ่าม นะครับถ้ารถเต็มแล้วท่านไม่ต้องไปเบียดนะครับรอคันอื่น นะคันนั้นอาจจะไปแล้วประสบอุบัติเหตุได้หรือถ้าเรือน้ำหนักมันเกินไปอยู่ตรงโป๊ะแล้วคนมันเยอะเช่นไปทำบุญไปทำอะไรต่างๆคนมันเยอะมันมีปัญหาแนะนำให้เลยครับให้รออย่าไปเบียดเสียดยัดเยียดนะครับจะมีเกณฑ์ไม่ดีเพราะช่วงแรกตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่แปดนั้นดาวศุกร์นั้นโคจรอยู่ในราศีธาตุน้ำท่านอาจจะลื่นนะครับหรือตกน้ำตกท่าเสียทรัพย์มือถือพังอะไรลักษณะนั้นอาจารย์ไม่ได้มองว่าจะมีอุบัติเหตุใหญ่แต่อาจารย์มองว่าจะมีเรื่องเสียเงินเสียทองเพราะของรอบกายเสียหายของรักสูญหายอะไรลักษณะนั้นแต่ด้วยความที่ในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่แปดนั้น ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวมรณะติดพิษเขี้ยวสุกรเพราะฉะนั้นช่วงนี้จะเป็นภูมิแพ้ผิวหนังแพ้น้ำนะครับเพราะฉะนั้นถ้าขึ้นเหนือไปเที่ยวไปอาบน้ำบาดาลแล้วแพ้เนี่ยก็เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องเตรียมยาแก้แพ้ไปด้วยหรือว่าให้ระวังอย่างเรื่องการแพ้อาหารเพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่เคยทานอย่าทานในช่วงนี้นะครับหลังจากนั้นในช่วงวันที่แปดดาวศุกร์ย้ายราศีครับดาวศุกร์นั้นย้ายราศีได้ตำแหน่งมหาจักรอยู่ในภพการงานในเรือนธาตุไฟทีนี้ดาวมรณะนั้นไม่ได้เป็นประแล้วอยู่ในภพการงานแล้วก็อยู่กับดาวศุกร์ซึ่งเป็นคู่ธาตุเพราะฉะนั้นถ้าท่านเจ็บไข้ได้ป่วยในช่วงนี้มันจะเป็นอะไรที่ยืดเยื้อยาวนานหายากหรือเป็นเคสพิเศษที่ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขาเพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องระวังด้วยแล้วก็ถ้ามีการเจ็บไข้ได้ป่วยอาจารย์มองว่ามันจะเป็นอะไรที่มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันที่แปดจนถึงวันที่สิบแปดเนี่ยให้ระวังนะครับถ้าเจ็บป่วยช่วงนี้จะเป็นอะไรที่มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงแต่พอเลยไปกว่านั้นแล้วดาวเสวยฤกษ์ดีเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็มองว่าไม่น่าจะมีปัญหามากแต่ถ้ามองมุมดาวแล้วนะครับอย่างไรแนะนำให้ซื้อประกันอุบัติเหตุแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรสุ่มเสี่ยงนะครับเพราะในช่วงหลังจากวันที่สิบหกธันวาเป็นต้นไปดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนภพอลิ นะครับอลิก็แปลว่าโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็โรคติดต่อเพราะฉะนั้นท่านก็จะมีเกณฑ์เลยครับเป็นโควิดเป็นไข้เลือดออกเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องตัวร้อนเช่นไข้หวัดใหญ่นะครับเจ็บไข้ได้ป่วยเกี่ยวกับเรื่องความร้อนเช่นตัวร้อนหน้ามืดเป็นลมหรือนะครับเป็นไข้เลือดออกอะไรเงี้ยเป็นไข้อุณหภูมิสูงเนี่ยอยากให้ระวังในช่วงนี้เพราะฉะนั้นไปไหนมาไหนก็ระวังนิดนึงนะครับฟืนไฟความร้อนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ขัดข้องนะครับอันนี้ก็เป็นของพี่ปาเก๋าหรือคนลัคนาราศีมีนเกี่ยวเรื่องสุขภาพครับทีนี้เรามาดูเรื่องสุดท้ายกันครับเรื่องความรักนะครับช่วงนี้สนับสนุนโดยโคโค่ฮัทเป็นน้ำตาลเกรดพรีเมียมครับเป็นน้ำตาลจาก น้ำนะครับจากดอกมะพร้าวน้ำหอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าไม่ได้มีสารอะไรเจือปนเลยนะครับมันดีถึงขนาดที่คนที่เป็นเบาหวานก็สามารถทานได้อย่างนั้นเลยนะครับตัวนี้นะครับ เบาหวานทานได้ไม่เป็นเบาหวานก็ทานได้นอกจากหอมนอกจากอร่อยแล้วก็ยังมีประโยชน์เป็นเจ้าของเดียวกับโอมาครับโอมานั้นก็จะเป็นน้ำตาลจากดอกมะพร้าวน้ำหอมเหมือนกันแต่ตัวโอมานั้นจะเป็นอะไรที่ผสมนะครับน้ำตาลอ้อยเข้าไปส่วนหนึ่งเพื่อให้ ราคานั้นถูกลงมาสามารถจับต้องได้ก็ถ้าชอบพรีเมียมเกรด A ก็แนะนำเป็นโคโค่ฮัทครับแต่ถ้าชอบแบบอร่อยนะครับมีน้ำตาลอ้อยผสมนิดนึงนะครับก็จะเป็นตัวโอมาครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์ครับศูนย์ แปด หก แปด เก้า สาม หก หก สอง สองครับ ในเดือนนี้ไม่มีอะไรอยู่ในราศีกันนะครับแต่ดาวความรักนั้นย้ายมาอยู่ในภพการงานเพราะฉะนั้นท่านจะเจอคนที่นะครับหนึ่งเจอคนถูกใจในที่ทำงานเจอคนถูกใจในกรณีที่ท่านไปต่างถิ่นต่างประเทศต่างจังหวัดหรือย้ายที่อยู่คนที่เข้ามาในช่วงเดือนนี้อาจารย์การันตีได้อย่างหนึ่งว่าจะเป็นคนที่นิสัยดีสติปัญญาดีมีรายได้ค่อนข้างดีแต่ด้วยความที่ดาวพุธมันเป็นประมันอาจจะเป็นคนที่เพิ่งอกหักรักคุดตุ๊ดเมินมาหรือเป็นคนต่างถิ่นต่างชาติต่างประเทศนะครับในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงนะครับวันที่เก้าในช่วงนี้ดาวพุธเสวยฤกษ์ไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นถ้ามีเข้ามาในตรงนี้การคบกันอาจจะเป็นท่านที่ต้องเปย์เขามากกว่าเขาไปเปย์ท่านแต่พอเลยจากวันที่เก้าเป็นต้นไปครับดาวนั้นเสวยมหัทโนฤกษ์การคบกันจะเป็นการคบแบบวินวินคือเธอเลี้ยงข้าวฉันเลี้ยงหนังเธอซื้ออันนี้ให้ฉันฉันซื้ออันนี้ให้เธอก็เรียกว่าคบกันแบบไม่เอาเปรียบแล้วก็หลังจากวันที่ นะครับเก้านั้นดาวศุกร์ย้ายมาในวันที่แปดมันได้คู่ธาตุน้ำครับเพราะฉะนั้นมันก็จะคบทนคบยาวคบนานเลิกยากเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็มองว่านะครับคนที่เข้ามาในช่วงนี้อาจารย์ก็สนับสนุนมันจะมีเสียอยู่ช่วงเดียวคืออังคารกับมฤตยูที่โคจรถอยหลังเพราะฉะนั้นนะครับคนที่เข้ามาในช่วงนี้มดลูกหรืออวัยวะเพศอาจจะไม่แข็งแรงเรียกว่ามีบุตรยากถ้าเป็นผู้ชายก็เชื้ออ่อนถ้าเป็นผู้หญิงก็มดลูกไม่แข็งแรงอะไรลักษณะนั้นนะครับแต่ดูแล้วเรื่องรายได้นั้นค่อนข้างดีแถมบ้านรวยต่างหากนะและหลังจากนั้นวันที่สิบหกครับดาวอาทิตย์ย้ายราศีเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาอาจารย์ก็มองว่าเป็นพวกแนวเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการหรือเป็นผู้บริหารเป็นคนมีตำแหน่งแต่ด้วยความที่ตัวดาวอาทิตย์เองนั้นมันเป็นเจ้าเรือนภพอรินะครับตั้งแต่คนที่เข้ามาในนั้น สี่ ห้า หก คนเนี่ยมันก็จะมีคนหนึ่งซึ่งไม่ควรจะไปรักอยากให้ท่านระวังหรือคัดกรองดีๆนะครับคล้ายๆว่ามันจะมีคนที่คบได้ดีนะครับเข้ามา ห้า หก คนแต่ท่านดันไปเลือกคนที่เจ็ดคนที่ไม่ดีอะไรเงี้ยนะครับก็อย่าไปกัดก้อนเกลือกินนะครับรักสบายนิดนึงหรือไม่อย่างน้อยก็คือไม่ให้เขามาเอาเปรียบเราอะไรลักษณะนั้นจะดีเป็นที่สุดครับ และนะครับหลังจากวันที่ ยี่สิบ เป็นต้นไปดาวพุธโคจรถอยหลังเพราะฉะนั้นมันจะเป็นอะไรที่กว่าจะคบกันได้อาจจะเหนื่อยหน่อยนานหน่อยยากหน่อยหรือนานๆเจอกันทีหรือ คุยกันแล้วไม่ค่อยต่อเนื่องเช่นถามมาตอบไปหรือเขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ในโรงพยาบาลก็เลยไม่ค่อยมีเวลามาตอบแชทท่านอะไรลักษณะนั้นก็ลองคัดกรองดูดีๆนะครับคนที่เข้ามานั้นมีทั้งดีและไม่ดีแต่การันตีได้ครับว่าในช่วงนี้จะเป็นคนที่ค่อนข้างรายได้ดีนะครับจิตใจดีเข้ากับผู้หลักผู้ใหญ่ได้ง่ายครับก็ขอให้ท่านได้เลือกคนดีๆสมใจแล้วกันทีนี้ มาดูสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะครับ ของท่านนั้นถ้าแฟนท่านตกงานอยู่ก็มีเกณฑ์ได้งานหลังจากวันที่แปดธันวาคมเป็นต้นไปครับการเงินของแฟนในช่วงนี้ค่อนข้างดีครับแต่มาแล้วจ่ายหมดไม่เหลือครับให้ระวังเรื่องการใช้จ่ายของแฟนท่านสักนิดหนึ่งครับช่วงนี้แฟนท่านจะนึกถึงครอบครัวเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นก็จะมีเกณฑ์นะครับซื้อบ้านซื้อรถในช่วงดังกล่าวแต่ด้วยความที่ดาวอังคารและมฤตยูโคจรถอยหลังในช่วงนี้เพราะฉะนั้นนะครับให้ระวังนะครับถ้าเป็นสุภาพสตรีก็ระวังจากเรื่องมดลูกแต่ถ้าเป็นคุณผู้ชายก็ระวังเรื่องไข่ดันเรื่องหำผิดปกติอะไรลักษณะนั้นในช่วงดังกล่าวแล้วก็ระวังเหมือนกันคือฟืนไฟความร้อนส่วนมุมดาวที่จะเลิกกันมีปัญหากันทะเลาะกันอาจารย์มองว่าไม่มีนะครับแถมแฟนท่านหรือคนรักท่านในช่วงนี้ก็จะมาช่วยท่านในการทำงานหรือคอยอำนวยความสะดวกในเรื่องต่างๆด้วยนะครับดูแล้วก็ดีเกือบหมดยกเว้นเรื่องการเงินนิดหนึ่งนะครับก็อยากให้นะครับแนะนำ ในสิ่งที่ดีๆอันไหนดีอาจารย์ก็เตือนอันไหนไม่ดีอาจารย์ก็เตือนนะครับช่องนี้จะเป็นช่องแบบไม่ไม่อวยอ่ะว่ากันง่ายๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ยักษ์ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะดูดวงกับอาจารย์ยักษ์หรือเรียนก็ที่ ไลน์ ไอ ดี โหราพญายักษ์ติดต่อกับคุณอ้อมได้เลยครับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ